ยางรัดผม
อืม
หมากฝรั่งหมากฝรั่ง อายแชโดว์กินได้ โอ้ยหวานเกินไป
เออ
บลัชเชอร์ อีหวาน ยาทาเล็บ
อืม
ดาร์กช็อกโกแลต
อืม
โอ้ยฟันมันใหญ่จัง ลูกอมลิปสติก ลาก่อน
<laughs> อืม
หมากฝรั่งนี่นา รองเท้าช็อกโกแลต
อืม อืม
อร่อยจังรสแอปเปิ้ล
อ่ะ อืม
เกมปากคีบเยลลี่ลูกตา
띠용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 
เปรี้ยวจังเลย ไอศกรีมไข่เต่า โคฮาคุโตะ
อืม
รสโซดาบะหมี่เยลลี่
อืม
เหมือนงูเลย รสมะม่วง มัลทีเซอร์
โอ้
เยี่ยม ขนมขวด
โอ้
รสโค้ก อร่อยมากๆเลย หยดน้ำหวาน อ๋อรสเหมือนยาเหมือนยาเลยลาก่อนเอ้ยเปรี้ยวไปอ่ะ